โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะคุณอยู่กับขอแรงแรง Channel เช่นเคยครับกับเกม FIFA Online 4 โหมด Manager นะครับกลับมาอยู่กับการแจกแผนนะฮะ Ranking Manager อีกครั้งหนึ่งนะครับก็สำหรับแผนนี้ก็เรียกว่าเป็นแผนขอบคุณนะครับ 3,000 Subscribe แล้วกันนะตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ 3,000 Sub นะครับโอ้โหกว่าจะมาถึงจุดนี้ก็นะก็ไม่เป็นไรครับเอาเป็นว่าเรามาถึง 3,000 Subscribe นะก็ต้องขอบคุณทุกคนนะที่คอยติดตามกันมาเสมอครับวันนี้แผนที่จะแจกก็เป็นแผนของคุณต้านะครับเจตพัฒน์นะฮะส่งเข้ามาบอกว่าขึ้น Challenger นะครับให้มารีวิวนะฮะก็เดี๋ยวเราจะมาแจกแผนนี้กันนะครับก็ช่วงนี้นะครับเรื่องแผนนะฮะ ผมก็จะทำลงวันเว้นวันเลยแล้วกันเดี๋ยวมันจะไม่ทันก่อน re-rank นะครับก็อยากจะให้แผนเนี่ยมันลงไปหลากหลายและเยอะๆนะฮะเพื่อที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะไปเลือกไปหยิบมาลองแล้วก็ใช้แล้วก็คิดว่าน่าจะใช้ทะลุไปซีซั่นหน้าได้ด้วยนะแผนพวกนี้นะฮะก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าแผนจะมีอะไรกันบ้างนะแต่อย่างที่บอกครับสโลแกนเดิมนะครับแผนทุกแผนนะใช้ไม่ได้กับทุกทีมครับแล้วก็ทุกทีมไม่สามารถใช้ได้กับทุกแผนนะครับนักเตะแต่ละคนไม่สามารถเล่นได้ในทุกระบบแล้วก็ทุก แท็กติกการเล่นนะเพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับหลายองค์ประกอบนะครับ เรื่องแผนก็ประมาณนี้เลยฮะเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าแผนนี้มีอะไรน่าสนใจและหน้าตาเป็นยังไงครับผมไปลุยกันเลยครับอันนี้ก็จะเป็นผลประกอบการของแผนนะครับขึ้นมา Challenger นะก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันครับเดี๋ยวไปดูกันต่อครับว่ามีอะไรน่าสนใจครับผมไปลุยเลยฮะก็อันนี้จะเป็นผลประกอบการล่าสุดของแผนนะครับก็มีขึ้นแล้วก็มีลงนะแต่ก็ยังอยู่ Challenger เหมือนเดิมครับเอาเป็นว่าเป็นแผนที่ดีแผนหนึ่งอีกแผนหนึ่งที่อยากจะฝากไว้นะฮะไปลุยต่อครับเราจะมาเริ่มกันจาก AI ของแผนก่อนนะครับก็แผนนี้ใช้ AI ตามนี้นะครับคนที่จะเอาแผนไปใช้ก็ปรับ AI ตามเจ้าของแผนได้เลยนะครับผมไปเดี๋ยวไปลุยกันต่อครับ แล้วนี่ก็เป็นหน้าตาโค้ชของแผนนี้นะครับการวิ่งทะลุทะลวงแล้วก็เพิ่มความเร็วการส่งบอลนะฮะไปลุยกันต่อครับผม ก็อันนี้จะเป็นหน้าตาของแผนนะครับแผน 4123 นะฮะแผนนี้นะก็ตามนี้เลยนะครับสำหรับคนที่จะเอาไปใช้ก็เซตแผนตามนี้ครับเดี๋ยวไปดูแท็กติกของนักเตะกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงครับไปลุยเลยฮะก็สำหรับเรื่องความชัดของภาพผมก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่ามันมาชัดเท่านี้จริงๆนะผมก็เห็นเท่านี้เลยฮะก็ต้องขออภัยนะแท็กติกนักเตะตั้งตามนี้นะครับใครที่จะตั้งนะก็เล็งๆดูนะครับเล็งๆดูแล้วพยายามดูหน่อยนะผมก็ขออภัยจริงๆครับนะฮะแล้วเดี๋ยวเราไปดูแท็กติกทีมดีกว่าครับไปลุยเลยฮะ โอเคครับผมและนี่ก็เป็นแท็กติกทีมนะครับก็เป็นความเร็วเกม 70 ครับแล้วก็ส่งบอล 50 ครับเป็นอิสระนะฮะ50 50 70 อิสระครับผมแล้วก็120 50 คุมโซนนะฮะก็สำหรับคนที่จะเอาแผนไปใช้ก็ใช้ตามนี้นะสมมุติคนที่เอาไปใช้แล้ว แล้วจะปรับเข้ากับทีมตัวเองได้ก็ยิ่งดีครับนะฮะแผนทุกแผนมันต้องเอาไปเซตให้เข้ากับเหมาะกับทีมเรานะครับเพราะว่านักเตะต่างกัน1ตำแหน่งมันก็จะเล่นออกมาต่างกันนะฮะโดยเฉพาะเกมรับก็ต้องเซตให้เข้ากับแท็กติกแล้วก็นักเตะของทีมเราด้วยนะอะไรประมาณนี้แหละครับนะสำหรับแผนก็เหมือนเดิมครับย้ำนะฮะแผนทุกแผนใช้ไม่ได้กับทุกทีมนะครับใช้แล้วมันไม่ work ผมก็ไม่รู้ด้วยนะครับแต่ใช้แล้ว work ผมก็ต้องบอกว่าดีใจด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณเจ้าของแผนอีกครั้งหนึ่งนะที่ส่งแผนเข้ามาให้เพื่อนๆได้ชมกันและได้ลองใช้กันนะสำหรับแผนนี้ก็ฝากไว้อีกแผนครับสำหรับขอแรง Channel เหมือนเดิมครับผมขอฝากไว้ด้วยนะช่วยกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดชมแผนใหม่ๆได้นะฮะได้เสมอนะฮะเอาว่าขอบคุณ 3,000 Subscribe นะฮะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันมานะขอบคุณทุกคนที่ส่งแผนขอบคุณทุกคนที่ส่งทีมนะฮะขอบคุณทุกคนที่ส่งนักเตะเข้ามานะฮะการมีส่วนร่วมของเราก็จะมีกันไปยาวๆก่อนนะครับเพราะว่าผมก็คิดว่าเกม FIFA Online 4 น่าจะยังอยู่ยาวๆนะเผลอๆเราจะทำทะลุไปถึง FIFA Online 5 เลยครับเอาไปถึง FIFA Online 50 เลยครับลูกผมบวชผมก็ยังจะทำอยู่นะฮะเอาว่าประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเกมนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้เกมเคี้ยเลยนะโอเคครับขอโทษที่พูดคำไม่สุภาพนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายฮะ